มีถ่ายภาพนิ่งได้นะคะคุณแม่ก็อีกสองชั่วโมงถึงจะย้ายขึ้นห้องพักนะคะคุณพ่อห้องพักหนึ่งเก้าหนึ่งแปดครับห้องพักได้เลยหนึ่งเก้าหนึ่งตัวเล็กมาด้วยตัวตัวเล็กอยู่ที่บ้านครับพ่จะอรับออกออกรับใช่คนใจหอมตาให้สองตึ้งเลย ถ้ามีไรทามั่นใจจำได้ที่เชอรี่ค่ะของน้องใต้กข้อเท้านะคะติดให้แต่แรกเกิดในห้องผ่าตัดแล้วนะคุณพ่อครับผมไม่แกะเองนะคะถ้ามันเลื่อนเลื่อนหลุดแน่นไปในแจ้งพยาบาลนิดนึงนะได้ครับผม ลอดตอ 9, 2, 2> น9โมงี่22บครนะก็น้ำหน,นักไปเกิด3 5 6 0กรัมน้อยอกว่าพี่เขานิดนึงอานนี้น้อยเหรือครับพี่เได้ะลูก <laughs> ดูหน้าหน่อยนกวันนี้แอดต่อเลืองของอาจารย์เดชบุญไว้ได้ไหมยัไม่เคยเจออีกแล้วนี่พรุ่งนี้กับ5ค่อน いいมีของมันเดียวนีของแกสองคนแล้ว,วกออ็อาจารย์จุนพออาจารย์สิิเงยของอาจารย์เด่นบุญจะเจอกวันเดียวพราะว่าเ่อี้อาจารย์้านไงขึ้นหรอขึ้นเหมือนกันที่จะายจะเทีเดียวมแ,วแมวมแแี้นอกแอ้วพาเห็่กูเลยว่าเจาะเน้วันนั้นพี่ปูอยู่พี่ปูจะสอบไว้ให้พี่ปูขอมาเซเดี๋ยวมันจะมเช้าอื เขาว่าจะยัเดินเ,เนคบคอใส่เดิมปะจะเปลี่ยนข่ายแต่ว่า,ามันตนะัดรอบบินอ่ะงเดินเนี้ยต้องใส่สบินอนะ่ะ <c ười> เขาว่อยากใช้ทูนี่เออเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนเป็นทูแล้ว เดิมเพื่อขายเดิมเขาก็จะไาน้อะไรนก็เปยน่าแล้วก็าเดี๋ยวยอาจะต้องใช้าเดี๋ยก็ได้เป็เตเรเนตแล้เนี่ยนี่รหรอถ้าจะไปไหนให้ลองใหญ่ใหญ่ไปไหนองไที่มันให่ใหญ่วนี่ก็เฉียวลงไปรอบแล้วเขาไม่ยอ 刚。 ที่เปช่วมงมืนคนแบบมันพลางคนที่แหล่งทองยังโอเคนะแหลงทองาแหลงทองแหลงทองที่ระยอเราเนีโอเคนะเง,งินตายัง Thank you.